สวัสดีครับ ทุกวันสุดสัปดาห์เราจะมาคุยกันเรื่องกีตาร์นะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ 25 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2566 วันนี้จะพูดเรื่องเกี่ยวกับเพลงค้างคาวกินกล้วยนะครับซึ่งเคยมี คลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ซึ่งเล่นเพลงนี้นะครับ ลองไปไล่ดูนะครับคลิปเก่าประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว เพลงค้างคาวกินกล้วยเนี่ยก็จะมี ลักษณะอย่างนี้ทำนองกับเสียงประสานนะครับ สำหรับแนวคิดในการ คิดเสียงประสานกับให้ไปกับเมโลดี้นี่ก็คือเรื่องของคอร์ดนั่นเองนะครับ ทำยังไงให้เล่นได้สบายๆไม่ยากมากนะครับก็คือไม่ต้องเอาคอร์ดเยอะนะครับทำนองเมื่อกี้เนี่ยนะทำนองก็คือ ทำนองนี้ถ้าเราเล่นคอร์ดไปด้วยเนี่ย จะเห็นว่าคอร์ด C คอร์ดเดียวสามารถที่จะ ครอบคลุมทำนองทั้งหมดนะครับเป็นบันไดเสียงที่ เข้ากับบันไดคอร์ด C ได้นะครับ ดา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 ประมาณนี้ก็เลยใช้ คอร์ด C คอร์ดเดียวแหละเพียงแต่ว่ามีการเดินเบสนะครับนี่คือคอร์ด C เบสคือตัวโดนะครับ ใช้คอร์ดเดียวแต่ให้รู้สึกมีการเคลื่อนไหวก็คือใช้เบส สลับกันไประหว่างโดกับซอนนั่นเอง ลักษณะนี้ เราจะได้ยินเสียงเนี่ย เบสสลับกับคอร์ดไปเรื่อยๆนะแค่นี้เอง นะอันนี้คือเสียงประสานที่ใช้ทั้งหมดในท่อนแรกเมื่อกี้นี้ นะเอาเสียงประสานมารวมกับ เมโลดี้เมโลดี้ก็จะใช้นิ้วก้อยส่วนใหญ่นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับมือใหม่อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับนะแต่ถ้าพยายามก็คิดว่าน่าจะทำได้นะครับนะหลักการคือเล่นคอร์ด C ให้ได้นะ ต่อมาก็คือเอาเมโลดี้มาใส่ให้ได้ให้มัน นะเกิดนะทำนองที่ไปกับคอร์ดได้ อันนี้ ต้องลองไปฝึกดูนะครับนะลองไปดาวน์โหลดโน้ตให้ลองทำช้าๆก่อนนะครับโน้ตตัวแรกของเมโลดี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในคอร์ดนะครับนะก็คือเสียงลา สไลด์มา อันนี้เข้าคอร์ดแล้วนะคอร์ด C คือโดมีซอนนิซอน โอเคครับนะ ก็สรุปก็คือใช้คอร์ด C นะเดินเบสสลับไป นะ แล้วก็เอาเมโลดี้มาใส่ นะครับ นี้ ความท้าทายมันขึ้นอยู่ว่ามันก็อยู่ที่ว่าทำยังไงให้เมโลดี้กับคอร์ดเนี่ยมันไปด้วยกันได้อันนี้ต้อง ลองไปศึกษาดูนะครับอันนี้คือแนวคิดคร่าวๆนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ